เหนื่อยมาก สวยมาก ปังมาก สวยมาก
สวยมาก
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah. No.
เรากำลังจะไปเที่ยวระนอง เป็นการไปเที่ยวระนองครั้งแรกนะครับ เรามากับสายการบินแอร์เอเชียนะครับ ก็จะมีแค่วันละหนึ่งรอบเท่านั้น ราคาก็คือแพงอยู่นะครับ ก็มาดูกันว่าที่ระนองจะเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้เราก็มาถึงที่ระนองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเอากระเป๋าแล้วก็ไปเอารถที่เช่าไปนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อนะครับ ตื่นเต้นมากเลยนะฮะตอนนี้ ก็มาถึงท่าเรือแหลมสนแล้วนะครับ อุทยานแหลมสน สวยมากแล้วก็ไม่มีคนเลยนี่ บรรยากาศดีมากทุกคน เดี๋ยวเรากำลังจะไปขึ้นเรือเพื่อจะข้ามไปเกาะนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปเกาะที่ไหนเนาะ ไปถามเขาก่อน คือคือจำชื่อเกาะไม่ได้ด้วยนะฮะ เรือที่เราจะไปนะครับทุกคน นี่ โห นี่เราก็เหมาไปเลยเรือนะฮะ ดีมาก ไปแล้วทุกคน เราก็มาถึงเกาะกำแล้วนะครับ ไม่มีคนเลย ตอนนี้ ดูสิ เหมือนเราปิดเกาะนะครับ เพื่อที่จะถ่ายรูป ปังมาก เขาบอกว่าตรงข้างบนมันจะสวยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูเนาะ เพื่อจะได้เห็นวิวของอ่าวตรงนี้นะครับ ไป เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปกันกับบันไดหนึ่งร้อยยี่สิบขั้น โห โห ทุกคน ดูทางขึ้นสิ ตายละ โอ้ไปกันเถอะ โอ้ ถึงแล้ว เหนื่อยมาก เหนื่อยมากทุกคน นี่ แล้วดูวิว โอ้โห สวยมาก นี่นะฮะ ก็จะเห็นเป็นอ่าวตรงนี้เลย มันโค้ง มันสวย มันจึ้งมาก แต่ขึ้นมาคือเหนื่อยมาก โอ้ มุมสูงที่เราขึ้นมา อืม สวยมาก เกาะกำสวยมาก บรรยากาศคือดีมากนะครับ ก็ที่นี่ถือว่าได้รูปได้วิดีโอพอประมาณนะฮะ เดี๋ยวเราต้องรีบไปที่อื่นต่อนะครับ ปังมากนะฮะ เราก็เหมาเกาะคนเดียว เลิศมาก ก็เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปเล่นนะครับ ก็ที่นี่บรรยากาศแบบดีมาก สวยมาก แต่ว่าตอนมาถึงก็พระอาทิตย์ก็เริ่มใกล้จะตกแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ได้อีก feel หนึ่งได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ สวยดีนะครับทุกคน happy มาก กำลังจะกลับขึ้นฝั่งแล้วนะครับ กับอ่าวเอ้ยไม่ใช่สิ กลับขึ้นฝั่งครับ เกาะค้างคาวนะฮะ
ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อพี่รอนได้นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นเพจไว้ให้เนาะก็ดีมากเลยนะครับ บริการดีงามมากเขาพาไปถึงแบบเป้าหมายตามเวลาต้องการ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าในเมืองกันนะครับทุกคน
เราอยู่ที่ร้านครัวเลอดังนะฮะ ที่ระนอง เขาบอกว่าเป็นร้านดัง เราก็ลองมาชิมตามที่แบบคนอื่นแนะนำ อันนี้ปูนิ่มผัดผงกะหรี่ นี่ น่ากินมาก น่าจะเป็นข้าวมื้อแรกที่ระนอง หิวข้าวมาก อืม อร่อย นี่หมึกทอดกระเทียม อืม ดีงาม ต้มยำทะเล น้ำใส ดีมาก อืม ดีมาก นี่เราถึงแล้วนะครับที่พักของเรา โอ้ย ดีงามอยู่นะ นี่ห้อง เดี๋ยวจะพามาดูห้องน้ำ โอ้ย กว้างมาก นี่ ที่พักก็ที่
ซันนี่เวลล์
นะฮะ ราคาก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคืนดีมาก
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you.
และเราก็กำลังจะไปเกาะพะยามนะฮะ ที่ระนองแน่นอนก็ต้องไปเที่ยวเกาะพะยามนะครับ มันจะเป็นเกาะที่แบบสวยแล้วเราจะไปพักที่โรงแรมชื่อ Blue Sky Resort นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือปากน้ำระนองนะครับ เราก็มานั่งรอสปีดโบ๊ทของทางโรงแรมนะครับ อันนี้เราก็จองมาคนละ สามร้อยห้าสิบ นะครับ ขาไปแล้วก็ขากลับอีก สามร้อยห้าสิบ นะครับ เราก็จองมาเรียบร้อยนะครับ เราจะไปรอบแรกก็คือ สิบโมงครึ่งนะฮะ กับนั่งสปีดโบ๊ทตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับ ที่จะถึงเกาะพะยาม
Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
มาถึงที่เกาะพะยามแล้วนะครับ ช่วงเช้าไม่ร้อนเลยนะฮะ บรรยากาศแบบดีมากทุกคน นี่ เดี๋ยวให้ดู ตอนนี้ก็คืออยู่ท่าเรือมีรถกอล์ฟของบูสกายอย่างเงี้ยนะครับ มารับเลยถึงที่นะฮะ นี่ทุกคนฝรั่งเยอะมาก บนเกาะ โอ้
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take 'em. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
เป็นน้ำอัญชันนะคะ
ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับที่บลูสกายดีงามมาก แล้วก็เขามี Welcome Drink น้ำอัญชัน สวยมากทุกคน บรรยากาศคือดีมาก มีความลม มีความอะไร สวยอะ สวยมากทุกคน ดีอะ ทะเลคือ โห
Good day. Wake up, today's gonna be a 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 good day. Wake up.
บรรยากาศแบบดีมาก แต่แดดก็คือร้อนอยู่นะฮะ ก็จะเห็นวิวนี่ เกาะพยาม ขนาดเกาะยังพยายาม เราก็ต้องพยายามที่จะถ่ายรูปนะ <laughs> ได้รูปแบบสวยแบบเยอะมากนะครับ
Easy, yo, I think there's a reason though.
เรามาถึงก่อนเราก็มาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย ประมาณเที่ยงครึ่งเขาก็ให้เช็คอินได้นะครับ ก็ถือว่าแบบแฮปปี้ดีงามนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูห้องกันดีกว่า กำลังจะเดินไปที่พักห้องพักนะครับ สวยมาก วิลล่าดูห้องน้ำก่อนเลย สวยมากทุกคน นี่ ห้องน้ำแบบดีอ่ะ เก๋ เดี๋ยวจะให้ดูห้องนอน โห ดูสิ ห้องนอนคือบรรยากาศแบบดีมาก จะให้ดูตรงระเบียง นี่ ว้าว ก็คือเดินลงไปตรงเนี้ย ก็สามารถที่จะพายเรือคายักได้ ตรงนี้ เห็นไหม โอ้โห นี่ความแบบป่ากงกลางนะฮะ บรรยากาศ นี่ ก็ถ่ายย้อนขึ้นไปนี่ห้องพักของเรา เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าว เพราะว่าตอนนี้ก็คือน่าจะเที่ยงเกือบบ่ายแล้วล่ะ ก็เดี๋ยวจะถ่ายรูปแล้วก็อาจจะพายเรือไปปั่นจักรยานที่นี่เขาก็จะมีเรือคายักให้ปั่น เอ้ยไม่ใช่เรือคายักเขาจะมีเรือคายักให้พาย แล้วก็มีจักรยานให้ปั่นฟรีนะครับ บริเวณรอบๆเกาะตรงนี้นะครับ เราก็จะมากินข้าวตรงโซนอาหารตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูเมนูกันว่าจะมีอะไรที่แบบน่ากินบ้าง โอ้ย ราคาก็คือแอบแรงอยู่ กะเพราทะเลเดี๋ยวเรามาชิมดีกว่า อืม รสชาติแบบเข้มข้นมาก เดี๋ยวเราก็จะกินข้าวเสร็จแล้วก็จะไปเที่ยวบริเวณรีสอร์ทที่นี่นะครับ มันไม่มีลมแบบร้อนเลย ลมมันจะเป็นลมแบบเย็นๆอืมพายเรือไปที่ผับนะครับทุกคนอืมโอ้ดีมาก ร้อน เรามาเดินตรงชายหาดตอนพระอาทิตย์ตกดิน สวยมากทุกคน เห็นไหม เห็นวิวไหม โอ้จึ้งมากทุกคน สวนของรีสอร์ท โอ้ดีมาก
ได้อาหารแล้วนะครับ เป็นปลากระพงทอดน้ำปลาใหญ่มาก อันนี้น่ากินมาก แล้วก็แกงเผ็ดทะเลนะครับ อันนี้ก็น่ากินเหมือนกัน น่าจะดูว้าวนะฮะ มีกุ้งหอยปูปลา หอยแมลงภู่ ขอเลยจึ้งๆอืมคล้ายๆแกงเหลืองนะเธอ อร่อย เผ็ดแซ่บมาก หอยใหญ่มาก อืมอืม อืม อืมแต่ราคาอาหารก็แอบ แรงอยู่เบาๆ ปลากระพงอันนี้ก็ห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็ต้มอันนี้ก็ประมาณสองร้อยห้าสิบนะครับ พรุ่งนี้เราก็จะกลับแล้ว
Morning ครับทุกๆคนวันนี้เช้าวันที่สองนะครับที่เราอยู่เกาะพะยาม ตอนนี้ก็กำลังจะเช็คเอาท์แล้วยังไม่อยากกลับเลยนะฮะแล้วก็ตื่นเช้ามากวันนี้นะฮะเพื่อที่จะต้องมารอขึ้นเรือในรอบของแปดโมงครึ่งนะครับ ก็ไปทานอาหารเช้ากันครับ ไปดูว่าอาหารเช้าจะมีอะไรน่ากินบ้างนะครับ ได้ละอาหารเช้าก็น่าจะเป็นแบบไส้กรอกแฮม ปกตินะครับ คือตอนนี้เราแบบ รีบนิดนึงเพราะว่า จะไม่ทันเรือขึ้นรอบแปดโมงครึ่ง นี่ ไข่กระทะ ข้าวผัด ข้าวผัดอร่อยข้าวผัดสับปะรด นี่บรรยากาศตอนเช้านะครับ กลับแล้วตอนนี้รีบขึ้น รถเพื่อที่จะไปเรือ โอ้ my god เร็วมาก ครั้งแรกนะครับที่มาเกาะพะยามถือว่าแบบ มาหนึ่งวันหนึ่งคืน ก็ถือว่า happy นะได้รูปแบบเยอะมากนะครับ แต่จริงๆอะควรแนะนำว่าให้มาสัก สามวันสองคืนก็จะกำลังดี แล้วก็จะได้ไปเที่ยวแบบบริเวณรอบๆเกาะก็มีสถานที่อีกหลายอันที่เรายังไม่ได้ไปเลยนะฮะแต่ว่าเราก็อยู่แค่รีสอร์ทก็ถือว่าแบบ happy ละได้มาพักผ่อนได้มาชมบรรยากาศกินอาหารลมเย็นๆสบายๆแล้วก็ที่นี่คือแบบ มันไม่เหนียวตัวรู้สึกได้นะฮะเราถือว่าทริประนองก็น่าจะเป็นทริปอีกทริปหนึ่งที่แบบ happy นะครับเกาะพะยามนะฮะก็มีโอกาสแน่นอนเราก็จะต้องมาอีกแน่นอนนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
I won't give up till I'm on top, yeah. No.